เออ กาแฟร้อนเลอะเสื้อหมดเลย พระเจ้าช่วย พ่อบ้านช่วยทีสิ เออ ก็นะ อย่างน้อยเธอก็ไม่ร้อนแล้วแหละ เราขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะ มากับฉันสิ ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันจะแก้เรื่องนี้เอง เย่ ฉันชอบวันเกิดฉันมากเลย อยากให้พรที่ขอเป็นจริงจัง โอเค ฉันช่วยได้นะ นี่คือของขวัญแรกของเธอ โอ้ว้าว ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย เดี๋ยว พ่อบ้าน โชว์นั้นสิ ใช่แล้ว เรามีตุ๊กตาขนาดเท่าเธอมาให้ด้วย เหมือนเธอเลยไง พระเจ้าช่วย ว้าว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ว้าว ดูสิ มันเดินได้ด้วยอะ เราจะเปิดเครื่องให้เธอทดสอบนะ โอ้โห มันเคลื่อนไหวเหมือนฉันเลย ดีใจนะที่เธอชอบตุ๊กตาใหม่ ว้าว นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย เหมือนที่ฉันทำเลย น่าทึ่งแล้วก็เจ๋งสุดๆ อืม ไหนลองเต้นสิ โอ้ ไม่นะ ฉันเคลื่อนไหวมากเกินไปเหรอ โอ้ มันกำลังจะพังแล้ว พ่อบ้าน พ่อบ้าน ตุ๊กตากำลังจะพังแล้ว โอ้พระเจ้า ขออภัยครับ เดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พ่อบ้านเราจัดการได้ เนื่องจากตุ๊กตาพังไปแล้ว ทำไมไม่เลือกเรือยอชแทนล่ะ อ่าไม่รู้สิคะ ถ้างั้นเลือกเรือพวกนี้สักลำเป็นไง ไม่หรอ แล้วลำนั้นล่ะเป็นไง เออ ไม่ดีกว่าค่ะ ไม่เหมาะกับฉันหรอก โอ้ว้าว ดูนั่นสิ นั่นแหละที่อยากได้ เย่ ฉันชอบฟลามิงโกยางจังเลย แน่ใจเหรือครับคุณหนูว่าไม่ต้องการเรือยอชน่ะ ขอบคุณค่ะ รักจัง และนี่คือห้องนอนของฉัน โอ้ และนั่นพ่อบ้านกำลังใส่เครื่องประดับของฉัน <laughs> ยังไงก็เถอะ พ่อบ้านจะช่วยแปลงโฉมให้เธอเอง ใช่แล้ว เอาล่ะ นั่งเลยครับ เราจะต้องมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันแน่ๆ เอาล่ะ ขอให้สนุกนะ ไหนลองกำไลนี่สิครับ อู้ แล้วก็สร้อยไข่มุกนี่ด้วย คุณหนูต้องใส่แหวนพวกนี้เข้าไปอีก อันที่จริง ฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ย ดีขึ้นหน่อย เป็นห้องน้ำที่ดีจริงๆ แน่นอนก็เธอรวยนี่นา ไม่นะ ไม่มีกระดาษชำระหรอ มันหมดนี่ โอ้ ฝากบัวแล้วกัน ว้าว ทองคำนี่นา ไหนขอลองหน่อยสิ เออฉันบินอย่างสูงเลย โอ้ หิวจังเลยแฮะ โอ้ ฉันช่วยเธอได้นะพ่อบ้าน เอาทาโก้ไหมครับ ไม่อ่ะ โอเค แล้วซูชิล่ะครับ ไม่เอาเหรอ ไม่เป็นไร pork chop ละครับ ใช่ใช่แล้วมันหนักเกินไปสำหรับเวลานี้ โอ้นี่ล่ะ สปาเกตตี้ เอาอันนี้แหละ Perfect ตามมาสิ ฉันจะพาไปกินข้าว พร้อมยังครับคุณหนู เดี๋ยวได้กินข้าวกันแล้ว ว้าว เราอยู่บนท้องฟ้าล่ะ โอ้โหฉันไม่เคยกินสปาเกตตี้ในอิตาลีมาก่อนเลย อย่างนั้นเหรอ งั้นกินให้อร่อยนะ อืม ดูน่ากินจังเลย พนันได้เลยว่าต้องอร่อย จ้วงมันขึ้นมาเลย โอ้ my god อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย ใช่ เธอพูดถูก อร่อยดีนะ เป็นเรื่องที่ดีนะที่ได้ใช้เวลายามบ่ายกับเพื่อน ถึงกับต้องเลียจานเลย ช่างอร่อยเวอร์จริงๆ อู้ดอกไม้แถวนี้สวยจัง อืม มะเขือเทศพวกนี้สดจัง โทษนะครับคุณ มาด้วยกันหรือเปล่าครับ ฉันชอบดอกไม้พวกนี้จัง ไม่นะ ฉันเก็บไม่ได้งั้นหรอ โทษนะคะ เราให้เธอเอาดอกไม้ออกไปแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ เราอยากขอให้คุณสองคนออกไปได้แล้วครับ แล้วถ้าเป็นนี่แทนล่ะ ไม่ครับ โทษที ไม่มีการติดสินบนใดๆ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ คุณจะซื้อร้านนี้เลยเหรอ โอเค งั้นไม่เป็นไร ขอให้สนุกกับดอกไม้นะครับ คุณใส่ดอกไม้นี่ไว้แล้วดูดีนะเนี่ย รู้เลยไหม ผมเองก็ชอบดอกนี่เหมือนกัน เย่ พร้อมไปช้อปปิ้งกันหรือยัง เออ แป๊บนะ มือถือดังอะ อยู่ไหนนะ มันควรอยู่แถวๆนี้สิ อืม เงินเยอะเกินไปแล้ว มือถืออยู่ไหนเนี่ย คุณนาย คุณนาย มือถืออยู่นี่ครับ หมายความว่ายังไงที่มีปัญหาน่ะ แล้วพยายามแก้หรือยัง อ่ะฮะ เล่ามาทุกอย่างเลย พ่อบ้าน พาเธอไปช้อปปิ้งที ตามที่เธอต้องการเลย ว้าว ร้านนี้สุดยอดไปเลย มีแต่ของสวยๆทั้งนั้น อู้ นิ่มจัง แล้วพวกนี้ก็เงาวับเลย คริสตัลนี่ ฉันชอบคริสตัล เพราะว่ามันแวววาว ว้าว ฉันชอบเชิงเทียนพวกนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนกรอบกระจกนี่ก็สวยสุดๆ บ้าน่ะ Pop It ไดโนเสาร์ ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย ชอบจัง เธอพูดถูก นี่มันนิ่มสุดๆเลย สวัสดีค่ะ ใช่แล้ว ฉันขอซื้อเจ้านี่ค่ะ แป๊บนะคะ ขอหยิบเงินก่อน นี่น่าจะพอนะคะ เย่ขอบคุณค่ะ ต้องไม่ลืมคริสตัลด้วยแล้วก็พวกนี้ ทองแท่งก็ด้วยโอ้ใช่กระจกที่มีกรอบสวยๆแล้วก็เชิงเทียนนี่ด้วย หวัดดีนี่คือที่เหลือที่เราจะซื้อ โอ้เยอะจังขอเปิดกระเป๋าแป๊บนะครับ เอาไปเลยเงินนี่น่าจะพอนะครับ อืมเดี๋ยวก่อนนะเธอก็ชอบเขาเหมือนกันนี่ ใช่เธอชอบ เฮ้ยดูสิฉันซื้ออะไรมา เออ Pop It แสนน่ารักดีใจที่ชอบนะ สวัสดีครับคุณนายหวังว่าจะคุยโทรศัพท์ไปได้ด้วยดีนะครับ นี่เสื้อขนเฟอร์ที่คุณอยากได้ โอ้ว้าวลืมไปเลยว่านี่มันนิ่มแค่ไหน ฮะเออกระจกเลิศนะเนี่ยฉันชอบมันแฮะ ฮะนั่นกระจกจากร้านนี่ และนี่คือสิ่งอื่นๆที่คุณอยากได้ครับ ฮะไม่นะฉันไม่ได้เป็นคนซื้อพวกนี้นะ นั่นมันเครื่องสแกนบัตรเครดิตเหรอ บ้าน่านั่นมันคนขายที่ร้านนั่นนี่ นั่งเลยครับใช่แล้วนั่งลงไปตรงกลางนั่นแหละ เอ่อผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรตรงนี้อ่ะ ถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐีคุณจะซื้ออะไรบ้างคอมเมนต์บอกเราหน่อยสิและอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆและกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆอีกมากมาย